สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมกมลอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมารีวิว รีโมทครับใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ ราคาแค่อันนี้น่าจะ สามสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้น่าจะ สี่สิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ถูกแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิววิธีการใช้งานให้ดูครับผม ครับ วิธีการเซตค่าก็ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ ใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ผมมาลองแล้วนะครับ ใช้ง่าย เซตค่าง่าย ใช้ได้กับหลายรุ่นเลยนะครับ รวมทั้งสมาร์ททีวีด้วย ตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามาซ่อมนะครับ เป็น Philips นะครับ ตัวนี้ผมเคยสั่งรีโมทมาแล้วนะของ Philips ด้วยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้กับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เซตง่ายมาก เดี๋ยวผมมาเซตได้ดูครับผม ในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย คู่มือด้วยนะครับ ว่าแต่ละอันรีโมทใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ วิธีเซตครับ ง่ายมากครับ ตัวนี้ เราแค่ดูนะครับ เราจะดูที่ตัวรีโมทนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบอกนะครับ ตัวสีส้ม พวกปุ่มต่างๆนะครับ บนตัวเลขอะไรเงี้ย มันจะมียี่ห้ออยู่นะครับ ว่าใช้กับยี่ห้ออะไรได้บ้างนะครับ เหมือนเลขหนึ่งก็จะเป็น Sharp เลขสองโซนี่ เลขสามพานาโซนิก เลขสี่ซันโยอะไรเนี่ยครับ ฮิตาชิ โตชิบะ มีแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ เซตง่ายๆเลยครับ วิธีเซตนะครับ เราก็ดูยี่ห้อนะครับ ของเราว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ที่ปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Philips ครับ ยี่ห้อ เป็นตัวเลขเจ็ดนะครับ เราก็กด หมายเลขเจ็ดไปเรื่อยนะครับ ไฟที่ก็จะกับกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะสื่อสารกัน มันจะกระพริบ เรากดแช่ไปจนกระพริบเสร็จแล้วหยุดนะครับ ก็คือที่ตัวเครื่องนู้นก็จะกระพริบตอบเหมือนกันนะครับ ก็คือมันก็จะเซตค่าสื่อสารกันแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็เราก็มาลองกดครับ อันนี้ผมลอง เพิ่มลดเสียงนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนช่องนะครับ เห็นไหมครับ ได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ สองครับ เข้าเมนูนะครับ เมนู นี่นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกเมนูต่างๆได้นะครับผม ใช้ได้ครบครับ ตัวนี้รองรับถึงสมาร์ททีวีด้วยครับ เดี๋ยวผมลองปิดนะครับ ปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้วครับ เซตง่าย ง่ายมากครับ ตัวนี้หารีโมท ใช้ยากด้วยครับ ผมเคยซื้อ Philips มา ไม่ได้นะครับ ใช้รุ่นนี้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ครับ ง่ายๆครับ รีโมทขายทั่วไปครับใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ถูกๆครับ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมซื้อมา สี่สิบเก้า บาท ตัวนี้น่าจะ สามสิบเก้า บาทครับ ใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ ทางเลือกเผื่อรีโมทพังนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆครับ หลักสิบก็ใช้งานได้ครับผม ครับ หากเป็นประโยชน์นะครับ ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube MK Srilopan ด้วยครับผม ขอบคุณครับ